พบกับเรา ดร.เกียรติศักดิ์ ทนายธนิพนธ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ และทีมทนายความ
สวัสดีครับ ผมทนายภาคพิชานกแล ทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนาย วันนี้นะครับ ผมจะมาให้ความรู้ในเรื่องของหลักประกันในการยื่นคำร้องขอประกันตัวครับ หลักประกันในการขอประกันตัวนะครับ ก็จะมีดังนี้นะครับ หนึ่ง เงินสด สอง หลักทรัพย์อื่นๆ เช่น โฉนดที่ดิน และหนังสือรับรองการทำประโยชน์ หรือนสสามก ซึ่งพนักงานที่ดินได้ประเมินราคาไว้แล้ว พันธบัตรรัฐบาล สลากออมสิน ประเภทประจำ ใบรับเงินฝากประจำของธนาคาร ตั๋วแลกเงิน เช็ค หนังสือรับรองของธนาคาร เพื่อชำระเบี้ยปรับแทนในกรณีที่ผิดสัญญาประกัน สาม บุคคลเป็นประกัน ซึ่งกระทรวงมหาดไทยและสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีนโยบายอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนในเรื่องการใช้บุคคลเป็นประกันหรือหลักประกันในการปล่อยชั่วคราว ตามในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา หนึ่งหนึ่งศูนย์ และมาตรา หนึ่งหนึ่งสี่ วรรคสอง หากท่านไม่ได้รับความเป็นธรรมและยากจน ท่านไม่ต้องเสียกำลังใจครับ ทางสภาทนายความของพวกเราช่วยเหลือให้ท่านฟรี ท่านสบายใจได้ครับ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่ไลค์ ขอบคุณที่แชร์ต่อ ขอบคุณที่บอกต่อ และขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผม ทนายภาคพิชานกแล ทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนาย สวัสดีครับ